สวัสดีมิตรรักแฟนเกมนักรัส เอาละครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หนึ่งในโปรเจกต์ที่พี่พีจะพาทำนะครับผม เพราะว่าอันนี้พี่คิดว่าพี่จะพาทำ quest รายวันนะครับ ว้าว คือทำ quest รายวันเป็น guideline ให้กับผู้เล่นออนไลน์นะครับ แล้วก็ผู้เล่นออฟไลน์ด้วยก็ดีนะฮะ เพราะว่าแน่นอนในออฟไลน์ใช่ไหมเราสามารถเปลี่ยนวันที่ทำ quest ล่วงหน้าได้นะครับ พี่ก็เลยว่า เอ้ย ถ้างั้นเราก็ลองดูใช่ไหมเผื่อว่าน้องออนไลน์นะครับรู้ล่วงหน้าว่าพรุ่งนี้ quest จะเป็นอะไร จะได้เตรียมตัวไว้นะครับ หรือว่าถ้าเป็นน้องออฟไลน์ก็ดี แบบว่าจะเดินตามรอยเจ๊จ๋าได้เลยนะครับเนาะเพราะว่าช่วงนี้นะครับแอมเบอร์มันหายากมาก วิธีที่จะหาแอมเบอร์ได้แน่ๆนะครับ นั่นก็คือการทำ quest รายวันใช่ไหมส่วนรายละเอียดเรื่องการเตรียมตัวทำ quest รายวันนะครับพี่เคยทำไปแล้วนะครับผมก็ลองไปหาดูได้นะครับ ว่าการเตรียมตัวทำ quest รายวันให้มันง่ายขึ้นนะครับผมไวขึ้นนั้นต้องทำยังไงบ้างนะครับ อันนี้ lag หรือเนี่ยถามจริง เอ้ยจะ lag ทำไมเนี่ยแปลกคนมาเดี๋ยวดูดิพี่ตั้งค่าอะไรอยู่วะเป็น medium นะครับ เปิดเสียงปะเอาเปิดเสียงไว้เปิดเสียงไว้นั่นแหละ เปิดโหมดประหยัดพลังงานไว้แล้วกันนะครับ มันน่าจะดีขึ้นนะครับ แต่เสียงไม่อยากปิดอะน้องมันเสียอรรถรสในการรับชมนะครับ แต่แน่นอนเดี๋ยวพรุ่งนี้นะฮะพรุ่งนี้หรือปรืนนี้นะครับ พี่จะรีวิวแกะกล่องนะครับผมโทรศัพท์ใหม่ของพี่พีมาแล้ว หลังจากที่สั่งซื้อนะครับผมจากนอกเลยนะครับผมจากประเทศวากันดานะครับผมคือวัสดุใช้เป็นไวเบเนียมนะฮะแห่งเมืองวากันดานะครับผมกษัตริย์ทียร่าทรงประทานให้ โอเค เดี๋ยวรอชมคลิปแกะกล่องโทรศัพท์ใหม่พี่พีนะครับ รับรองว่าแรงสะใจแน่นอนนะ เราน่าจะได้ปรับ high เล่นกันนะครับ เนาะอ่ะ เรามาเริ่มกันเลยครับผม พี่จะพาทำ quest รายวันนะครับ ทั้งหมด 7 วันต่อ 1 คลิปนะครับ ก็คือสัปดาห์หนึ่งพอดี จะไล่กันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะฮะอย่างเช่นพรุ่งนี้ใช่ไหมวันที่ 7 นะครับ มีนาคม แต่พี่ก็จะลงให้วันที่ 6 ตอนเย็นแบบนี้นะครับ อ่ะ เรามาเริ่ม quest แรกกัน เดี๋ยวพี่ขออนุญาตเปลี่ยนวันที่แป๊บนึง เอาละครับผมมาดูกัน quest รายวันนะครับ Daily Quest วันที่ 7 มีนาคมพุทธศักราชเอาไปไหนวะเนี่ย quest หายเหรอ โอเคครับผมรู้เรื่องนะครับ <laughs> คือที่พี่พูดเมื่อกี้นะครับ พี่จะทำตั้งแต่วันอาทิตย์เอ้ยไม่ใช่ดิตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ใช่ไหมก็คือเป็นวันที่ 7 ถึงวันที่ 13 นะครับ แต่พี่ไปดูมาเมื่อกี้เว้ยพี่เผลอทำไปแล้วนะครับ ของวันจันทร์วันอังคารวันพุธน่ะ คือ7ถึง9ทำไปแล้วนะครับ แล้วมันมาเริ่มวันที่ 10 เลยนะครับ quest รายวันน่ะ คือถ้าพี่พาทำแค่ 4 วันสำหรับคลิปแรกนี้นะฮะ EP ที่ 1สำหรับ quest รายวันเนี่ยจะว่าพี่ไหม <laughs> อ่ะนั่นแหละครับผมตามนั้นนะฮะสำหรับคลิปแรกนี้ขอเริ่มทำ4วันแล้วกันเนาะก็ตั้งแต่วันพฤหัสเลยนะครับนี่นะครับผมการเตรียมตัวทำ quest รายวันที่ขอสรุปในคลิปนี้สั้นๆแล้วกันก็คือ 1 ใน quest ของเรื่องการเก็บ artifact นะครับมันจะมีอยู่4ถ้ำก็ให้น้องนะครับไปเก็บ artifact ตามนี้เลยนะฮะเก็บไว้ในตัวได้ตลอดเลยนะครับผมแล้วก็ quest สำหรับเรื่องของการ tame สัตว์นะครับก็ไปจับสัตว์มาเลยมันจะมีสัตว์ทั้งหมดนะครับผม7ตัวนะฮะนี่พี่จับมาแล้วนะครับทั้งบนนี้5ตัวแล้วก็สัตว์น้ำ2ตัวนะครับก็คือปลาหัวแข็งแล้วก็ปลากระเบนนั่นเองอ่ะไม่งงนะทันนะถ้าอยากรู้รายละเอียดมากกว่านี้นะครับให้ไปดูคลิปที่พี่พาทำ quest รายวันเนาะให้เตรียมตัวนะมันจะยาวๆหน่อยประมาณ40นาทีอะแล้วก็เรื่องของ การเลี้ยงลูกสัตว์นะครับ นี่พี่ก็ไปจับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ จะมีทั้งหมดกี่คู่แล้วเนี่ย1 2 3 4มีทั้งหมด5คู่นะครับ อีกตัวหนึ่งจะเป็นนกเพนกวิน ซึ่งเราสามารถไปจับลูกเขาได้เลยเนาะ แต่ส่วน4คู่ที่เหลือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนี่นะครับผมลิโตโปซัวโดโดนะครับผมเต่าแล้วก็คุณพาราซอเนี่ย พี่ก็ทำการจับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ และเรื่องหนึ่งที่เตรียมตัวไว้ได้ก็เรื่องของการเก็บเกี่ยวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไข่มุกดำเป็น organic polymer นะครับผม หรือว่าเป็นเนี่ย biotoxic นะครับ หรือจะเป็น sap พวกนี้พี่ก็เตรียมตัวไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อให้มันเร็วขึ้นเนาะ ถ้าเกิด quest มันโผล่มานะครับ อ่ะตามนี้เนาะ อ่ะโอเคครับผมเรามาเริ่มกันสำหรับวันแรกนะครับ คงจะต้องเริ่มเป็นวันพฤหัสแล้วล่ะ เพราะว่าจันทร์อังคารพุธพี่ได้ทำไปแล้วนะครับ มาดูกันว่ามันคืออะไร ซึ่งพี่ก็ไม่รู้หรอก ปึ๊บ quest คืออะไร มาดูสิ นี่ครับผมให้ tame เจ้าคอยาวนะฮะ ชื่อพี่อ่านไม่ถูกอ่ะ อ่ะแค่นี้นะฮะ เราก็วิ่งไปมองดูเขา วันแรกมาเลยมาโจ๊ะ สำเร็จ quest ครับผม <laughs> นี่ การที่เราจับสัตว์ไว้แล้วแบบนี้นะครับ มันจะง่ายเลยนะ นี่เป็นวันแรกของพี่นะครับอ๋อวันที่สองเนี่ยแสดงว่าพี่ทำไปแล้วเมื่อวันพุธนะครับ วันพุธที่9นะครับผมนั่นแหละ เดี๋ยวพี่ขึ้นให้อีกทีแล้วกันว่าการทำ quest รายวันนะครับ ผลตอบแทนเป็น amber มันจะได้เท่าไหร่นะครับ มันจะไล่ไปเป็นระดับระดับไปนะฮะว่ายิ่งมากวันก็ยิ่งมาก amber ขึ้นเรื่อยๆนะครับ และมากกว่านั้นก็คือถ้าเราเป็น primal pet นะครับผมเราก็จะได้อีก 50% นะครับ อย่างเช่นถ้าเราได้4ก็ได้เป็น6เนาะได้3ก็น่าจะเพิ่มเป็น4นั่นแหละเนาะ อ่ะ quest วันถัดมาเป็นอะไรเดี๋ยวขอไปเปลี่ยนวันที่แป๊บนึงเอาละครับผม quest วันถัดมานะครับ เป็นวันศุกร์ที่เท่าไหร่วะ11ปะ วันศุกร์ที่11มีนาคมนะครับ มาดูกันว่ามันคืออะไร โชว์เขาให้ฮะ ว้าว มันให้เลี้ยงลูกพาราซอนะครับ พาราซอก็ไม่ยากครับผม เราจับมาแล้วก็อย่างนี้เลย อ่ะ มา เอาตรงนี้แหละครับผม <laughs> มันจะไม่ยากอะไร นี่เราจับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ จับเขาผสมพันธุ์ซะ จากนั้นก็รอนะครับผม รอเขาฟักออกมาเป็นไข่ แล้วก็เอาไข่ออกมาฟักออกมาเป็นลูกนะฮะ เราก็เคลมลูกเขา แค่นั้นเป็นอันเสร็จพิธีนะครับ ปล่อยให้มันนั่นไปก่อนระหว่างนี้พี่บินไปเอาสีดีกว่า บินไปเอาสีมาทำลูกเขาดีกว่า มาทำลูกมาทำสีลูกเขาดีกว่า ไปบ้านกันนะครับ ไปดูนะกับบ้านพี่นะโคตรแหลกอ่ะ คือตอนนี้นะครับ Realme 6 Pro มันไม่ไหวแล้วจริงๆนะครับ Snapdragon 730 แรม8 กิกเครื่องนี้ไม่ไหวฮะ กับสิ่งที่เป็นอยู่นะครับ คือถ้าเริ่มซีรีส์ใหม่นะครับ มันน่าจะไหวอยู่นะฮะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นแบบว่าสัตว์มันเยอะนะเดี๋ยวดูแหลกดูแหลกน้องดูแหลกซะก่อน พี่ถึงไม่อยากอยู่บ้านไง <laughs> คืออยากจะสร้างบ้านเทคเหมือนกันนะครับ อยากจะสร้างบ้านเทคไปใช้ของเทคอะไรแบบเนี้ย แต่มันไม่ไหวจริงๆนะเครื่องนะ เดี๋ยวรอเครื่องใหม่นะครับ ขออุบไปก่อนว่าเป็นยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรนะฮะผม เอาไว้มารอชมพร้อมกันแล้วกันนะ เดี๋ยวจะมีคลิปแกะกล่องนะครับ รอชมได้เลย อ่ะ ผมพอทัดเป็นหมดวะ เอาไปสัก5อันพอ ไป เราไปเลี้ยงลูกพาราซอกันดีกว่า วันนี้เป็นวันที่4ใช่ไหมหรือวันที่3วะ ของ quest รายวัน ที่เป็นขึ้นบอกพี่เมื่อกี้เนี่ย น้องนะครับ มีน้องอยากให้พี่พารีวิว ไอ้มันนี่อ่านว่าอะไรนะ โพลิเมอร์ซีเมนต์เหรอ ที่มัน craft ได้เลเวล 90 อ่ะ คือเจ๊จ๋ายังเลเวล 89 อยู่นะครับ ก็เลยพารีวิวไม่ได้เนาะ นั่นแหละครับผม นี่น้องอยากให้ทำ น้องทวงมา2คลิป3คลิปแล้ว แต่พี่ก็ไม่ได้ทำสักทีนะครับ ไปดูอีกทีก็เอ้า เวลไม่ถึงนี่หว่า อ๋อใกล้ได้แล้วครับ ใกล้ได้แล้ว รออีกนิด รออีกนิด เอาละครับผม 97 98 99 เอ้ย จะไปไหน เฮ้ย ถามจริงจะไปไหนกันเนี่ย เอ้า ไอ้พวกนี้มันเป็นอะไรวะ มันจะเดินไปไหนของมันวะ เอาช่างมันเถอะ จะลงน้ำมาลูก เรื่องคุณเถอะ จะไปไหนก็ไปครับไป ใครเขาไม่เปิด Enable Landing ให้มันหรือเปล่าวะ ก็ไม่ได้เปิดนี่หว่า พร้อมจะมาขี้ในน้ำเหรอลูก <laughs> ขี้ในน้ำเหรอ ยังไงอ่ะ การเป็นยังไง บอกเลย ตัวอื่นก็ไม่เห็นต้องเดินอะไรอย่างงี้เลย เอาขี้เยอะว่ะ เก็บขี้ก่อนน้อง ไปทำปุ๋ย ครับผม นะ มาน่าจะได้แล้วครับ ไข่พาราซอมองไม่เห็นเจ๊ ไม่ต้องใช้แอร์ป่ะวะ พี่ไม่รู้เลยนะ น่าจะไม่ใช้ป่ะ ถ้าใช้แอร์เราก็ต้องใช้เป็นกองไฟแทนก็ได้ครับ ไม่มีแอร์ก็ เก็บไข่มาแล้ว ครับผมลองดูดิ น่าจะต้องใช้นะ โอเค ต้องใช้ครับผมเนี่ย เลือดลดแล้วนะฮะ ต้องคราฟกองไฟ มีกองไฟป่ะวะ เหมือนเราเตรียมไปแล้วนะ คุ้นๆนะครับ เอาไม่มีนี่หว่า งานงอกละ กองไฟใช้อะไรบ้างวะ ใช้แทสนะครับ เอาแทสมา แทส ต่อไปเป็นฟิงค์ไม่มีนะครับผม แล้วก็หิน แล้วก็ไม้ หินมา เอาอีกหน่อยก็ได้ ไม้มีไหมเนี่ย เฮ้ย ไม้ไม่มีหรอ มีนี่ไง ฟิงค์นะครับ ฟิงค์ ไปหาฟิงค์กันก่อน เฮ้ย จะเปิดมาทำไมอีกแล้ว ไปหาฟิงค์กันน้องไป เลือดเหลือเท่าไหร่เนี่ย เจ้าอย่าตายก่อนนะ ไปหาฟิงค์ก่อนครับ ไป <laughs> มามันก็มีเรื่องให้ทำดีนะฮะ พี่ว่ามากกว่า ดีกว่าอยู่เฉยๆอ่ะ มีดีกว่าเราเวลาลงดันนะครับ ไล่ทำ quest รายวันแบบนี้ไปก็ดีนะ ประมาณว่าการที่เราได้ amber มาจากการทำ quest แบบนี้มันก็ดูน่าภูมิใจดีนะ ดีกว่าไปแบบว่าไปรีมาหรือว่าไปขี้โกงมา เดี๋ยวว่าจะลองพาน้องรีอยู่นะฮะ ลองรีดูว่า รีอะไรล่ะ เดี๋ยวน้องจะงงอีก พูดให้รู้เรื่อง ก็คือจะไปลงถ้ำนะครับผม เอา artifact มา แล้วก็ลองรีดูว่า กี่ครั้งถึงจะได้ amber นะครับ จะลองหาสักให้ได้50 amber จะดูว่าใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ ใส่ไม้ไปดิ โจ๊ะ กองเดียวพอไหมลูก อ้าว กองเดียวพอน้อง กองเดียวพออยู่ โอ้ ใช้ได้ ใช้ได้ เลือดไม่ลดแล้วนะครับ แต่ก็รอเวลาฟักไข่นานเหมือนกันนะเนี่ย ตั้ง8นาทีเนี่ย โอเคครับผม ถ้างั้นเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันตอนที่เขาคลอดมาเลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ
เอ้าน้อง พี่วางหน้าจอทิ้งไว้แล้วไปทำอย่างอื่นไว้กลับมาอีกทีทำไมเลือดมันลดวะ งงเลย <laughs> สงสัยกองไฟกองเดียวไม่พอนะครับ ต้องคราฟเพิ่มแล้วล่ะ แปลกวะ แล้วตอนแรกทำไมได้วะ ใช้อะไรมั่งนะ ฟิงค์ใช่ไหม ใช้ฟิงค์นะครับ ใช้หิน ใช้หินนะครับผม มา หินกี่อันก็ไม่รู้ เอาไปก่อน ไม้ยังอยู่นะครับ นึกว่าไม้หมดแล้ว มาหมดเลยก็ได้ไม้มา แล้วก็อะไรนะ thatch ใช่ไหม thatch นะครับ ครับได้ยัง เอ้าไม่ได้เหรอ ใช้หินไม่พอแล้วครับผม หินกี่ก้อนไม่รู้นะฮะอ่ะเอาไปก่อนไม่พออีกเหรอ พี่ใช้เยอะจัง ได้แล้วครับไป งงเลยว่าทำไมไม่ได้วะ เนี่ยเลือดมันลดอยู่นะครับ แล้วตอนแรกทำไมมันได้วะ เหลืออีก6 นาทีนะครับ วางไป ดูนี่จะได้ไหม เผาแม่งเลยเป็นไข่ปิ้งไปเลย <laughs> เอาละครับผมนี่แหละครับผมใครยังครับแอร์ไม่ได้นะครับก็ใช้วิธีนี้นะฮะ น้องบอกไม่ต้องบอกกูรู้แล้ว <laughs> จนป่านนี้ยังมาสอนกันอีกเนาะ อ่ะครับผม เลือดไม่ลดแล้วโอเคจากนั้นเราก็รออีก4 นาทีนะครับ
เอาละครับผมนับเวลาถอยหลังอีก20 วินาทีนะครับผมเดี๋ยวเราจะเอาเขานี่แหละเป็นคุณพ่อพันธุ์หรือว่าแม่พันธุ์ต่อไปนะครับอยู่ที่ว่าจะได้เป็นตัวผู้หรือตัวเมียเนาะแล้วเราก็ฆ่าคุณพ่อคุณแม่เขาทิ้งไปเลยฮะตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ก็ดีเหมือนกันนะ เท่ดีเท่ดีเท่ตรงไหนวะ <laughs> อีกกี่วิเนี่ย7 วินาทีนะครับผมมา เอ้ยทำไมตัวเลขมันนิ่งอะ ฮะอ๋อไฟมันดับเหรอ อะไรเนี่ย เปิดปุ๊บมา6 วินาที5 วินาที เกิดมาลูกเกิดมา อ้าวทำไมมันนิ่งอีกล่ะ ฮะ เหลือ4 วินาทีแล้วค้างไปอีกแล้วน้อง อ้าวแล้วทำไมยังลดอยู่อีกอะ กลายเป็นว่าเลือดกลับมาลดอีกแล้วนะครับงงเลยว่าต้องใช้กี่กองกันแน่วะเนี่ย ต้องใช้เท่าไหร่ถึงจะพอ เหลือแค่4 วิงงแล้วเก็บขึ้นมาวางใหม่ดูดิ อะไรของเขาวะเนี่ย ดรอปไป เอ้า งงว่ะน้องตอนแรกนะครับมันประมาณว่าใช้กองเดียวมาได้จนลดมาเหลือ 60% นะครับ แล้วพอลดมา <laughs> ก็เลยต้องทำ2กองลดมาเหลือ4 วินาที มันจะเอา3กองเหรอเนี่ยมันคืออะไรของเขาเนี่ย มันบั๊กหรือยังไงหรืออะไรอ่ะ เซ็งว่ะต้องค้าไปกองหรือเปล่าเนี่ย อ่ะใส่ไปใส่ไฟไป จุดไฟไป ได้ไหมไม่ได้นะครับต้อง3กองจริงด้วยแบบนี้ก็ได้เหรอ คือคุณหลอกให้ฉันดีใจว่าใช้กองเดียวใช่ไหม ครับผมน่าจะได้นะ3กองโอเคครับผมมา ปึ๊บปึ๊บนี่อุ้ยแฝด3บ้าบอขอแตกแล้วใครจะไปเลี้ยงมึงไหวอ่ะเนี่ยฮะ เคมโชว์ quest สำเร็จไหม quest จะไม่สำเร็จ สำเร็จ quest แล้วครับผมได้มา3 แอมเบอร์แล้วนะ โหแฝด3 <laughs> เลี้ยงไม่ไหวลูกแต่แม่งน่ารักมากเลยอ่ะ เคมมาก่อนเฮ้ยเคมไม่ได้นี่หว่า ที่เคมไม่ได้เพราะว่าช่องเก็บไอช่องเลี้ยงสัตว์ของพี่มันเหลือน้อยนะฮะ ลองดูดิว่าเคมได้ปะ เคมไม่ได้แล้วน้อง คือช่องเนี่ยเห็นปะมันไม่ขึ้นให้เคมแล้วไม่ขึ้นให้กดรูปหัวกะโหลกแล้ว เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่านี่นะครับผมจะให้ดูเห็นไหม40/40แล้วนะครับ คือพี่ต้องทำการจับสัตว์หลายตัวนะครับ เตรียมตัวไว้สำหรับการทำ quest รายวันเนี่ย แล้วพี่ก็ไม่ได้เป็น Primorpet นะครับ ซึ่งสำหรับบางคนที่ยังไม่รู้นะครับ เราจับสัตว์ได้ 40/40 แบบนี้ และหากเราเป็น Primorpet เราก็จะจับได้ 60 นึกออกไหม อ่ะช่างมันเถอะมันจะไปไหนก็ไปนะให้มันไปตัวเอง เราตัวเดียวพอนะครับ ตัวนี้ได้มาเป็นตัวเมียนะครับผมปาราเซอร์ตัวเมีย quest เราสำเร็จแล้วล่ะ ก็คือแค่กดเคมลูกของสัตว์นะครับ feed ไปเลย นี่ สีสันสวยงามนะครับ นี่เป็นไง อย่างเท่นะครับ ระหว่างนี้เราใส่อาหารให้ก่อนแล้วเราก็ไปทำ quest วันถัดไปกันนะฮะ โอเคครับผมมาดูวันถัดมานะครับ Daily Quest ของวันที่ 12 นะครับ ซึ่งเป็นวันเสาร์จะเป็นอะไร มาดูกันครับ โชว์เขาให้ฮะ โอ้ Enter Survival Zone นะครับ ให้เราไปเอาชีวิตรอดในจุดที่เขากำหนดนะครับ เป็นเวลา 30 นาที นานอยู่นะ โอ้ ตรงนู้นเลยน้อง ใน map หิมะนะครับ บนยอดเขานั่นเอง อ่ะ ไปครับผมระหว่างนี้ก็ เฮ้ย ต้องเตรียมอะไรไหมเนี่ย อาหารการกินก่อน ขอผลไม้สักหน่อยกันครับผม เดี๋ยวจะหิวนะฮะ มันมีแล้วนี่หว่า อ่ะ ประมาณนี้แหละไป โอเคครับผม เดี๋ยวไปเจอตรงนู้นเลยดีกว่าไป น่าจะเช้าพอดีนะฮะ ใกล้แล้วครับผม นี่ไงมันมีลูกศรบอกเนี่ยเห็นไหม เออ มีลูกศรบอกนะครับ ว่าระยะทางเหลือใกล้ไกลยังไงนะฮะ ใกล้แล้วครับ บริเวณนี้นะครับ ไม่รู้มีกีก้าหรือเปล่า <laughs> ถ้าเกิดน้องคนไหนนะครับ ที่คิดว่ายังไม่มีชุดเกราะที่มันแข็งแรงพอนะครับ พี่ก็แนะนำว่า ให้เอาสไปซ์มาด้วยก็ได้เนาะ เพราะเขาห้ามใช้สัตว์นะครับ ถ้าเราขี่สัตว์อยู่มันจะไม่ได้นะครับ เขาห้ามใช้สัตว์ เฮ้ย น่าจะไปตรงยอดเลยหรือเปล่าเนี่ย ถ้าตรงยอดเลยมันก็ง่ายนะครับ ไม่มีอะไร เนี่ยตรงนี้เลยเนาะ อ๋อ ให้เราอยู่บนนี้นะครับ โอเคก็ดีเหมือนกันครับผม ดูลมชมวิวกันไปครับผมจังหวะนี้ นี่ตรงนี้ครับผม เขาเริ่มจับเวลาแล้ว อ๋อแค่10 นาทีเองนี่หว่า เออ เฮ้ย ไม่นานนี่หว่า แค่10 นาที 10 นาที ไอพี่ก็นึกว่าครึ่งชั่วโมงนะครับ ไม่ได้ทำ quest รายวันนานแล้วเหมือนกัน มาชมพระอาทิตย์ขึ้นครับผม นี่นะฮะพระอาทิตย์ในเกม ARK นะครับ คงจะมีสักวันแหละ ที่พี่พีได้ไปมองพระอาทิตย์ในเกม ARK PC นะครับ นี่ หวังว่าวันนั้นนะครับ น้องๆจะยังคงอยู่ดูพระอาทิตย์ในเกม ARK PC กับพี่พีอยู่นะ มา10 นาทีนะครับผม เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีตอนที่มันใกล้ครบ10 นาทีเลยเนาะ quest นี้ก็ไม่มีอะไรยากเย็นนะครับ เพราะว่าบริเวณนี้คิดว่าไม่น่าจะมีกีก้าขึ้นมาหรอกเนาะ มันชันนะฮะ เอาเลยครับผมใกล้แล้วนะครับผมตอนนี้ใกล้จะครบ10นาทีเรียบร้อยแล้วนะฮะ อย่างที่บอกนะครับถ้าเกิดว่าอยู่ในจุดพื้นที่ที่มันอันตรายกว่านี้นะครับก็แนะนำให้ครับเป็นสไปค์เหล็กก็ได้นะครับสไปค์ไม้ก็ได้ถ้าไม่มีวัตถุดิบนะครับเอามาล้อมตัวเราไว้นะครับแล้วก็ยืนอยู่ในจุดที่เขากำหนดมันก็น่าจะใช้ได้นะฮะบางทีนะครับ quest อาจจะให้เราไปอยู่กลางป่าแดงอะไรอย่างเงี้ยกลางแม่น้ำอเมซอนแบบนี้นะครับมันก็จะอันตรายกว่านี้เนาะอันนี้คือง่ายๆนะครับวันนี้เรายังไม่เจออะไรที่มันยากเลยอย่างเช่น quest เกี่ยวกับการฆ่าหรือว่าถ่ายรูปอะไรยากๆแบบนี้เนาะ อ่ะ น่าจะครบแล้วล่ะครบสักที โอ้โหยืนแบบยืนโง่ๆมันสักพักแล้วนะฮะ10 นาทีนี่มันก็นานนะครับในเกม ARK เนี่ย อ่ะครบแล้วลุกมา โอ้วันที่4นะครับผมได้มาอีก3 member นะครับ อ่ะมาดูกันครับวันถัดไปมันให้ทำอะไร quest ถัดมานะครับก็จะเป็น quest ของวันอาทิตย์ที่13มีนาคมนะครับมาดูซิว่ามันให้ทำอะไร มาดูซิ อ๋อให้แชร์รูปม้านะครับได้เลยครับผมเราไปแวะแชร์รูปม้ากันตรงที่ป่าแดงดีกว่าเพราะว่าพี่เจอบ่อยนะครับ ตรงแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรวะตรงเส้นแบ่งอะไม่ใช่เส้นแบ่งนี่รอยต่อนะครับระหว่างภูเขาไฟกับป่าแดงอะตรงนั้นนะครับมีม้าแน่นอนอ่ะไปเจอกันตรงนั้นเลยครับ ไปหากันนะฮะ ปกติลงมาก็จะเจอเลยนะม้าเนี่ยมันไม่ใช่สัตว์ที่หายากแล้วนะครับเดี๋ยวนี้มันมีเยอะแล้วอะถ้าเป็นเมื่อก่อนตอนเล่นใหม่นะครับไม่เหมือนหายากเนาะ เดี๋ยวนี้มันเหมือนมีเยอะแต่ว่าสัตว์ไม่เจอสักตัวไปไหนกันหมดวะเนี่ย ทำไมสัตว์มันดูน้อยๆวะ เฮ้ยไปไหนกันหมดเนี่ย เจ้าม้าอยู่ไหนออกมาเดี๋ยวนี้อย่าทำให้ข้าขายหน้านะเขาบอกว่ามีมันก็ต้องมีสิ ยังไม่เจอว่าเจอแต่ raptor ว่ามาแล้วว่ะ บริเวณนี้นะครับก็มีโอกาสเกิดของ alpha raptor เหมือนกันนะ alpha carno alpha T-Rex เนี่ยมีโอกาสเกิดอยู่ตรงนี้นะครับที่เคยเจอนะเคยเจอ raptor กับ T-Rex นะ carno ตรงนี้ไม่เคยเจอแต่พี่เชื่อว่ามันก็มีแหละ วันนี้เรายังไม่เจอ quest ยากๆเลยนี่หว่าเจอแต่ quest ง่ายๆนะครับ ถ้ายากๆนี่น่าจะเป็นอะไรอะ แบบว่าพวก quest ฆ่า Spino ไหมเรียกว่ายากได้ไหมก็ยากอยู่นะสำหรับผู้เล่นใหม่นะฮะอันนี้ไงเจอมาแล้วน้องเป็นไงบอกแล้วว่ามี อ่ะครับผมไป ลงปุ๊บกดถ่ายภาพปั๊บอย่างนี้ฮะ ไปถ่ายกัน เนี่ยมันจะง่ายได้ซะเหลือเกิน สัปดาห์แรกเอาอะไรที่มันง่ายๆไว้ก่อนนะฮะแล้วมันไม่เขียววะเนี่ย เขียวเขียวแล้วเมื่อกี้นี้สีสวยอะ กดแชร์นะครับ โอ้สียังสวยเลยม้าตัวนี้นะฮะ แต่เราไม่ได้แชร์จริงเอาแค่นี้พอ ปุ๊บโอเคได้มาแล้วครับผม วันที่5ได้มา4 amber นะครับ นี่ถ้าสมัครไคมอแพทป่านนี้เราก็ได้6 amber แล้วเนาะ อ่ะเรียบร้อยครับผมสำหรับสัปดาห์แรกที่พี่จะพาทำนะครับ โอเคนะครับผมอย่าลืมนะครับทุกๆวันอาทิตย์ตอนเย็นนะครับพี่จะลงคลิปพาทำ quest รายวันของอาทิตย์ถัดไปนะครับก็ไล่ทำตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์อย่างที่บอกเนาะสำหรับอาทิตย์แรกนี้นะครับก็มีสะดุดบ้างอะไรบ้างนะครับทำให้ได้แค่4วันเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะครับมาเต็มๆแน่นอนแล้วคอยติดตามมาด้วยนะครับผมเอาละสำหรับวันนี้ก็ขอให้เป็นวันดีสวัสดีครับ